ด่วนนะคะทุกคนกัมพูชายิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาตกในพื้นที่พลเรือนของไทยอีกแล้ว คราวนี้เป็นพื้นที่ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษบ้านเรือนพังเสียหายไม่พอมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บเยอะมาก มีรายงานจากเพจ Army Military Force ระบุมีชาวบ้านอาการสาหัส แขนขาดไปสองราย บาดเจ็บเล็กน้อยถึงปานกลางอีกหลายรายนะคะ นี่คือสิ่งที่กัมพูชาทำคือการใช้อาวุธหนักโจมตีพลเรือนไทยอีกแล้วนะคะ แล้วโดนัลด์ทรัมป์จะมาบอกให้หยุดยิง จะมาบอกว่าไทยโจมตีกัมพูชารุนแรง แต่ไม่พูดถึงสิ่งที่กัมพูชาทำกับไทยเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่ไทยทำคือปฏิบัติการทางทหารเราเดินหน้าต่อ ล่าสุดทหารไทยของเรายึดคืนปราสาทคณากลับมาได้แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน และทำลายบันไดไม้ของกัมพูชาพันกว่าขั้นทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยตีห้าเราส่ง เอฟ สิบหก ไปอีกสองลำ ไปโจมตีคาสิโนในพื้นที่จังหวัดโพธิสัตว์ของกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อย และยังเปิดแนวรบใหม่อีกหลายจุดนะคะ และก็ยืนยันจากนายกอนุทินว่าปฏิบัติการทางทหารของเรายังเดินหน้าต่อไปจนกว่ากัมพูชา